ไข่ น่าทานไหมคะใครที่อยากเอาใจ พ่อบ้านนะคะก็เชิญมานะคะตามมาดูนะคะนี่ อันนี้คือไข่แดงที่แช่น้ำเกลือนะคะเราจะแช่เอาไว้1ชั่วโมง น้ำครึ่งลิตร เกลือ1ช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็เอาไข่แดงลงไปแช่ โดยแยกไข่ขาวเอาไว้นะคะไข่ขาวอยู่ในถ้วยนี้ เราก็จะนำไข่ขาวนะคะที่ คัดเอาไว้นะคะมา ใส่ในภาชนะที่สูงหน่อยแล้วก็ นำมาตีนะคะใช้เครื่อง ตีจนเขาตั้งยอดแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยนะคะไม่หลุดนะคะไม่หลุดเนาะ เสร็จแล้วก็มาดูไข่ที่เราแช่น้ำเกลือเอาไว้นะคะอันนี้ไข่ที่เราแช่น้ำเกลือ ไข่2ฟอง น้ำครึ่งลิตร เกลือ1ช้อนโต๊ะค่ะ เดี๋ยวเราจะไป ทอดไข่กันค่ะ น้ำมันร้อนใส่พิมพ์รูปหัวใจลงไปนะคะ เราจะทำ2อย่างนะคะแบบมีพิมพ์กับแบบไม่มีพิมพ์ ก็ใส่ ไข่ที่ตีไว้ลงไปค่ะ เราก็จะมาลุ้นๆกันนิดหนึ่ง เอาไข่แดงใส่ลงไป สัก5 นาที เดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะคะ ทิ้งไว้5 นาทีนะคะ สุกหรือยังเอ่ย